เที่ยวสุดท้ายแล้วคันที่6ครับ น่าจะเสร็จวันนี้ครับ พื้นที่ ท้ายเทด้านข้างด้วยนะครับ เที่ยวสุดท้าย8คิวครับ หนักครับรถหนักครับ นี่เที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูงานนะครับ วิธีการเทวิธีการทำงาน ของผู้รับจ้างครับผู้รับเหมา โดยเฉพาะ คนเทนะครับ อะไรคนแรงงานนะครับ ก็ได้รับเหมาช่วง ตารางเมตร ค่าแรงนะครับตารางเมตรละ18 บาท นะครับ เราคิดดูว่า ทำงานแบบนี้คุ้มค่าไหมนะครับเพราะว่าทำงานทั้งวันนะครับ ตั้งแต่ประกอบแบบ ปรับพื้นที่ แล้วก็ กวาด กันลื่นนะครับถนนนี่ เดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็มาเก็บแบบถอดแบบนะครับปรับแต่ง ตัวที่มัน แตกร้าว ที่เสียหายก็ต้องซ่อมแซมให้นะครับ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับวันนี้ครับ ขณะนี้ก็5 โมง เย็นแล้วนะครับ ก็ต้องทำให้เสร็จครับเพราะว่า เหมา ค่าแรงนะครับ ถ้าไม่เสร็จวันนี้ก็ถือว่าขาดทุน ต้องทำวันนี้ให้เสร็จถึงจะมืดค่ำก็ ต้องทำให้เสร็จนะครับ นี่แหละชีวิตของผู้รับเหมา ถึงจะเหนื่อยก็ต้องอดทนนะครับ ทุกคนก็สู้งานนะครับ ก็มาเป็นครอบครัวนะครับนี่คุณแม่คุณพ่อนะครับแล้วก็มีลูกชายเสื้อ สีแดงนะครับแล้วก็ เป็นพี่น้องกันครับสีฟ้านะครับ ก็เป็นพี่น้องกันญาติพี่น้องกันมาทำงานครอบครัวนะครับ จากการสอบถามคุณลุงนะครับคุณลุงก็ได้ทำงานตั้งแต่ นู่นแหละออกจากโรงเรียนนะครับอายุ15 ปี ทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อนะครับ ก็มาทำงานก่อสร้างเลยนะครับ จนถึงบัดนี้ท่านก็60 กว่าปีแล้ว นะครับคุณแม่ก็55 ปีนะครับ ทำทุกอย่างครับเป็นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นอาคารสำนักงานต่างๆทำได้หมด ตามที่ได้สอบถามแกนะครับ แกก็ เลิกทำงานอาคารสูงแล้วนะครับ เนื่องจากอายุมากแล้วนะครับ ก็เลยมา ทำงาน เทพื้นคอนกรีตนะครับ ซึ่ง มันไม่สูงนะครับ ก็สามารถทำได้ ถึงจะได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็เลี้ยงครอบครัวได้สบายนะครับ ไม่ได้กู้หนี้ยืมสินคนอื่น คนงานนะครับ ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับ ถ้าไม่โกง นะครับ ไม่เบี้ยวค่าแรงเนี่ยก็ถือว่าอยู่ได้ จากการสอบถามคุณลุงนะครับ ก็เคย โดนโกงนะครับ โดนโกงค่าแรง ทำงานเสร็จก็ไม่ได้เงิน นะครับ ไปทวงถามแล้วก็ไม่ได้ จากหลายที่นะครับ บางที่ก็เงินดีนะครับ บางที่ก็เงิน จ่ายเงินไม่ตรงเวลา นี่มาดูว่า8 คิวนี้น่าจะเหลือไหม เพราะมันเททางปากทางเข้าด้วยนะครับ8 คิวน่าจะเหลือนะครับ นี่ มันยาวครับ พื้นที่แคบ ถึงเหนื่อยก็ต้องอดทนนะครับ ลุย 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 <laughs> โน่นเนอร์นะ จับคนเดียวเลย สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว นี่เสร็จแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเลย <laughs> โอ้สู้อีหลีเนาะ สู้งานอีหลี หมดพอดีครับ8 คิว นี่หมดพอดีครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว50 กว่าเมตรครับ เสร็จพอดีเที่ยวสุดท้ายนี่8 คิว เต็มแล้วนะครับเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ใช้งานได้แล้ว ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชม ชมจนเสร็จงานนะครับ